สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชม 1 คันนะครับ รถครอบครัวรถอเนกประสงค์นะครับ Toyota Wish นะครับ รถปี 2004 คันนี้ผ่อนได้นะครับ เครื่อง 2.0 ไม่เคยติดแก๊ส สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อป มีซันรูฟด้วยนะครับ ลองชมดูก่อนจะสวยถูกใจหรือเปล่านะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ลองชมดูก่อน ภายในจะเป็นประมาณนี้นะครับ เบาะหนังสีดำ ถ้าใครสนใจเน้นหาเอาไว้ใช้งานนะครับ คันนี้ถ้าใครเครดิตดีก็ผ่อนได้นะครับ ลองโทรสอบถามพูดคุยเจรจากับคนขายดูนะครับ นี่นะครับ สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับสำหรับคันนี้ถ้าใครเน้นเอาไปใช้งานนะครับ ก็ไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะครับ ให้พี่น้องได้ดูนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ภายในลองชมดูนะครับ จะสวยถูกใจหรือเปล่า ถ้าพี่น้องเน้นเอาไปใช้งานนะครับ คันนี้ก็ตอบโจทย์ให้ได้ในระดับหนึ่งนะครับ คันนี้สำหรับ Wish นะครับ ก็เป็นรถที่ค่อนข้างจะใช้งานได้สบายนะครับ หาช่างเฉพาะรุ่นเฉพาะกลุ่มไว้ก็ได้ครับ ลองเข้าไปศึกษาหาข้อมูลได้ใน Wish Club Thailand นะครับ ในแฟนเพจ Facebook นะครับ เขาก็จะแลกเปลี่ยนนะครับ การซ่อมบำรุงดูแลอู่เฉพาะรุ่นเฉพาะด้านอะไหล่ถูกๆ มีที่ไหนช่างที่ไหนเก่งอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเราสนใจจริงเราก็ต้องเตรียมความพร้อมนะครับสำหรับคันนี้เน้นเอาไปใช้งานก็รับรองคุ้มค่าแน่ครับผมลองชมดูนะครับ ก็ช่วงนี้ถ้าเศรษฐกิจยังไม่ค่อยดีเราก็ผ่อนไปก่อนครับ เอาไปใช้งาน ถ้าใครไหวสดก็สดครับ ลองเจรจาสอบถามส่วนลดกันดูเลยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับ ก็ขอนำเสนอไว้เป็นอีกหนึ่งแนวทางเลือกให้พี่น้องได้พิจารณากันดูนะครับ ตามความชอบและความพร้อมนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ